สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับอักษรย่อ dungeon ต่างๆนะครับซึ่งบอกเลยว่ามีหลายคนเยอะแยะมากมายที่ไม่รู้เกี่ยวกับอักษรย่อเลยทำให้เข้าปาร์ตี้ไม่ได้ยิ่งโดยเฉพาะคนที่เล่นคนเดียวหรือว่าเล่นเป็นเฉพาะกลุ่มพอเพื่อนไม่อยู่ก็หาตี้ลงไม่ได้จนทำให้ตัวเองเบื่อและเลิกเล่นไปนะครับดังนั้นอักษรย่อวันนี้ที่ผมจะมาบอกเนี่ยนะครับก็บอกได้เท่าที่ผมจะรู้ แล้วก็เท่าที่จะนึกออกด้วยนะครับผมโอเคนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกม Ragnarok Origin นะครับผมบอกเลยครับ ZGOTH ครับเติมโคตรถูกนะครับผมที่สำคัญครับใช้แค่ UID เท่านั้นนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าไวและก็เร็วด้วยนะครับถ้าสนใจเติมนะครับก็กดที่ลิงก์ข้างใต้ได้เลยนะจ๊ะ ZGOTH ครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับอักษรย่อก็เนี่ยเลยครับที่คุณเห็นครับง่ายๆครับพวก E T A T B B D B นะครับอะไรพวกนี้นะครับผม L F T L F P คือโอ้โหมีเยอะมากเลยนะครับหลายคนมักจะถามผมบ่อยมากนะครับดังนั้นเนี่ยผมรวมไว้ให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ dungeon Daily เลยแล้วกันนะครับ Daily เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่จะมีรับกันอยู่2ดันก็คือ AT AT คือดันนี้ครับนี่ Athem นะครับผม Athem นะครับอันเนี้ยแหละคือ AT และจะมีอีกอันหนึ่งครับที่เขาจะเขียนว่า HZ นะครับหรือบางคนก็จะบอกว่า HC อะไรพวกนี้ HC Forest นะครับจะมีอีกดันหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นดันแนะนำใน Daily Quest รายวันนะครับ2 dungeon เนี้ยจะได้ EXP เยอะที่สุดนะครับต้องทำก่อนนะครับก็คือดัน AT อันนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งในวันนี้มันไม่มีนะครับก็เลยดูไม่ได้แต่จำไว้แล้วกันมันชื่อว่า Hazy Forest ครับผมประมาณนี้แหละนะครับก็คือจะเป็นตัวย่อนะครับก็เป็น HZ กับ AT นะครับก็จบไปนะครับสำหรับดันนี้ทีนี้เรามาดูที่อีเวนต์ต่อครับนี่อีเวนต์นะครับ2อันนี้ครับมินิเนี่ยนะครับผมมินิกับ Elite เนี่ยนะครับผม เนี่ยเจวิลี่เนี่ยนะครับผมมันคือหักไม้มันมีเรียกกันหลายแบบมากนะครับ2อย่างนี้นะครับดูที่เมาส์ผมดีๆนะครับนี่คือการเรียก Elite Boss อันนี้คือ mini boss ส่วนใหญ่2อันนี้เนี่ยจะตามพร้อมกันนะครับผมทีนี้เรามาดูครับเวลาคุณจะหาปาร์ตี้คุณจะเจออะไรบ้างครับนี่ นะครับนี่คุณจะเจออะไรบ้างเลื่อนก่อนนะครับเลื่อนก่อน คุณจะเจออันดับแรกก็คือหักไม้ นะครับ นี่หักไม้เห็นไหมอันนี้คือคนไทยส่วนใหญ่มักจะบอกว่าหักไม้คำว่า3นี่ตัวเลขคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับขาด3คนนะครับดังนั้นคำว่าหักไม้หรือไม่ก็พวก ET นะครับผม ET เนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่นะครับอันนี้คือ Endless Tower นะครับต้องส่วนใหญ่บางคนก็จะพิมพ์ว่า Elite ครับ Elite นะครับผมก็คือ Elite Monster นะครับแล้วก็หักไม้นะครับผมหรือไม่ก็ DB BD BB พวกนี้นะครับผมเป็นหักไม้ผีทั้งหมดถามว่า BD คืออะไรตอนแรกผมก็งงนะครับ DB คืออะไรนี่ครับชื่อย่อของไม้ครับเห็นปะ DB เห็นไหมครับแล้วก็อันนี้ครับ BB นะครับดังนั้นตอนแรกเนี่ยผมงงมากเว้ย มันรับดันหาอะไรของมันวะ DB กับ BB ผมก็งง ดังนั้นก็คุณก็ต้องเข้าใจว่ามันด้วยความที่มันเป็น global มันหลายสัญชาติหลายเชื้อชาติดังนั้นคุณจำไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเห็นอักษรย่อว่า BB นะครับผมแล้วก็ DB เนี่ยมันหมายความว่ามันกำลังหาปาร์ตี้ไปหักไม้นะครับสองอย่างก็คือมินิอันนี้คือมินินะครับอันนี้คือไม้มินิอันนี้คือไม้ elite นะครับผม ง่ายๆประมาณนี้ครับผมนี่ก็จบไปอีกนะครับผม ทีนี้อันนี้คืออะไรครับ เนี่ยนะครับผม Helhem นะครับผม Nightmare อันนี้ถ้าเป็นหมวดภาษาอังกฤษก็จะเขียนแบบนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับผมบางคนคุณก็จะเจอ dungeon เนี้ยบางคนจะรับเขียนว่า HD บางคนก็จะเขียนว่า HM บางคนก็จะเขียนว่า H H H นะครับผมดังนั้น ไม่ว่าจะเป็น HD นะครับผมหรือว่า HM หรือว่าเป็นH H H นะครับผมขอใช้คำว่า H แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่สะดวกจะออกแบบว่า S ฉุกับ S ที่อะไรพวกนี้นะครับผมเรียก H แล้วกันง่ายๆนะครับผมฮอตมาครับผมจบตามนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับมี HD HM แล้วก็ HH นะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกครับ 3H เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมมันคือลง Helhem แบบยากครับหรือบางคนเนี่ยเขาจะพิมพ์ถ้าเป็นคนไทยเขาก็จะพิมพ์ว่าH H บางคนก็จะพิมพ์ว่า HM อย่างนี้ครับแล้วก็พิมพ์ว่ายากนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยเขาจะเขียนว่า3อย่างนี้ก็คือหมายความว่าขาด3คนก็คือลง Helhem แบบยากนะครับผมพิมพ์ให้ดูเลยแล้วกันบางคนก็จะพิมพ์ H H H อย่างนี้ ก็จะพิมพ์ H H H อย่างนี้ก็คือหมายความว่า Helhem แบบยากนะครับขีด3อย่างเงี้ยเนี่ยที่เขาเขียนเนี่ย นะครับผม need DPS DPS คืออะไรครับ DPS คือต้องการตำแหน่ง damage ครับผม เนี่ยนะครับก็คือตอนเนี้ยอย่างคนเนี้ยเขาต้องการลง Helhem แบบยากนะครับ3ตำแหน่งแล้วก็ต้องการ DPS นะครับผมแค่นั้นเอง แค่นั้นแหละนะครับเนี่ย AT 3ก็ดันที่ผมบอกไปครับดัน Daily นะครับเพราะว่าจริงๆอันเนี้ยมันมองเหมือนกับว่าไม่จำเป็นนะครับแต่ผมบอกเลยว่าคนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาเล่นไม่ได้จริงๆนะครับ ตัวย่อพวกนี้นะครับผมก็จะพยายามบอกและรวบรวมไว้ให้แล้วกันนะครับผมดังนั้นก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีคำว่า LFT อีกครับผม ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ย ส่วนใหญ่เขามักจะมีคำว่า <coughs> นี่ครับเห็นไหม LFP คืออะไรครับ มันคือ look for party ก็คือเอาง่ายๆว่า LFP เนี่ยเป็นตัวย่อกับการหาปาร์ตี้หรือรับปาร์ตี้นะครับ BB ก็คือไม้ผีถูกไหมกับ DB ก็อย่างที่ผมบอกครับไม้มินิแล้วก็ไม้ elite นะครับผมง่ายๆเลยนะครับ จำไว้เลยครับว่าถ้ามีคำว่า LFP เนี่ยคือหมายความว่าคนคนนี้แม่งกำลังรับปาร์ตี้อยู่ หรือหาปาร์ตี้อยู่นะครับ เกี่ยวแล้วก็ข้างหลังเนี่ยคุณก็ดูว่ามันคือตัวย่ออะไร ถ้า AT ก็อย่างที่บอกครับ Daily ถูกป่ะ ถ้า DB BD เนี่ยนะครับมันก็คือหักไม้ผีนะครับ อันนี้เราก็ต้อง ศึกษาเอาไว้รองรับต่างชาติด้วย เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีแค่คนไทยอย่างเดียวถูกป่ะ ตามนั้นครับ ทีนี้ต่อมานะครับผมเอาอะไรเดีย นะครับ ET นี่ ET คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ Endless Tower แต่ว่าอันเนี้ยคุณยังไม่ค่อยเห็น คุณจะเพิ่งเริ่มเห็นแค่ประมาณวันนี้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่อะมักจะเพิ่งจะ55กันขึ้นมานะครับ ET อันนี้เนี่ยคือหอ100ชั้น เรียกง่ายๆเลยครับ ET เนี่ยคือ Endless Tower นะครับก็คือหอคอย100ชั้นนั่นแหละที่เรียกกันง่ายๆนะครับดังนั้นอันนี้ไม่มีอะไรยากมากมาย ET คุณน่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันคือ Endless Tower นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะนะครับ BY หรือว่า BFY ก็แล้วแต่คนเรียกนะครับ อันนี้คือดันต้นไม้ แต่ว่าณตอนนี้ที่เขาเปิด CVT อยู่เนี่ย ต้นไม้เนี่ยมันยังมีแต่แบบเดี่ยวครับ แต่ว่าเวลาเปิด Open Beta แล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีลงแบบ Duo ด้วยนะครับ ดังนั้นคุณก็จะเห็นคนเริ่มรับลงปาร์ตี้ต้นไม้เนี่ยนะครับ แบบ Duo ก็คือแบบ 2 คนนะครับผม ดังนั้นก็อย่าลืมนะครับผมพวกคำย่อตัวย่อต่างๆเนี่ยที่ผมบอกไว้เนี่ย มันสำคัญนะ เพราะว่าบางคนเล่นคนเดียว บางคนพอไม่มีเพื่อนก็เป๋เลยที่แม่งไม่รู้จะไปไหนแล้วนะครับ ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับผม ทีนี้เรามาลองนั่งดูในแชทอีกครับ เห็นไหมครับ หาตี้หักไม้แน่นอนครับ คุณรู้อยู่แล้วว่าคือไม้ผี AT คุณก็รู้อยู่แล้วครับ คือ Dungeon Attempt นะครับ ก็คือดัน Daily รายวันนะครับผม 4 ก็คือแน่นอนขาด 4 นะครับผม เราลองมาเลื่อนหาดูครับ เนี่ยเห็นไหมครับ HSH เนี่ย DPS 1 ต้องการ DPS เท่านั้นนะครับผม อันนี้โค้ด redeem ครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็ LFP เห็นไหมอย่างเงี้ยพวกต่างชาตินะครับ หาปาร์ตี้ลงนะครับ แล้วก็ปาร์ตี้100ชั้นเห็นไหมบางคนถ้าเป็นคนไทยก็รับอย่างนี้เลยครับ ปาร์ตี้100ชั้นนะครับผม เรื่อยๆครับเรื่อยๆ แมงทองขีด3เฉย บางทีแมงทองหรือชื่ออะไรพวกนี้ก็คือเป็นบอสโลกนะครับเนี่ยอย่างเช่นบางคนก็พิมพ์ว่า เนี่ยอย่างนี้เห็นไหมโบลิ่งแมงทอง เดวิลลิ่งเห็นไหม หรือไม่บางคนก็จะพิมพ์ว่าตี้ MVP ถ้าเขาบอกว่า MVP ขาด3ก็คือหมายความว่าปาร์ตี้เนี้ย การที่คุณจะขอเข้าไปอ่ะอย่างน้อยอ่ะคุณจะต้องเป็นประเภทที่แบบ damage เยอะๆเพราะเขาต้องการจะทำ MVP นะครับผมดังนั้นก็ประมาณนั้นนะครับผมถ้าคำว่า MVP ขึ้นมาแล้วตามด้วยตัวเลขเนี่ยก็คือหมายความว่าตี้นี้คือตี้ซีเรียสอ่ะ ก็คือจะเป็นตี้แบบเก็บบอส MVP อ่ะประมาณนั้นนะครับผมก็ ง่ายๆนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองหาดูอีกนิดนึงว่ายังมีศัพท์อะไรอีกหรือเปล่านะครับผมแล้วก็เรืออันนี้ผมเตือนไว้นะครับอย่าลืมครับเรือเนี่ยกิจกรรมเนี้ยนะครับมันจะมาตอนเลเวล50ผมแนะนำให้คุณทำตอนเช้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำตอนเย็นเนี่ยของจะขาดตลาดครับผมง่ายๆเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำไว้นะครับ อ่ะไม่มีละมีอะไรอีกครับศัพท์แปลกๆมีไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะครับผมก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผม แต่ผมคิดว่าที่ผมบอกไปอ่ะผมบอกเลยว่าคุณก็เล่นได้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่เล่นคนเดียวคุณก็เล่นได้แล้วก็สำหรับใครที่แบบไม่รู้นะครับ ก็ได้รู้นะครับยังไงคุณก็จะได้หาปาร์ตี้ลงได้สนุกแล้วข้างหลังเนี่ยของผมเนี่ยก็คือ dungeon สมุดครับนี่ ผมลืมไปบางคนอ่ะเขาจะพิมพ์ว่าสมุดคำว่าสมุดคืออะไรครับสมุดคือดันนี้ครับเนี่ยดันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยดันเนี้ยเนี่ยเรียกว่าดันสมุดครับ เสก memory เนี่ยนะครับดันนี้เนี่ยเราสามารถรับของได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวนั้นที่เวลาเราลงนะครับผม แต่ว่าเราจะลงกี่ครั้งก็ได้นะครับลงไปช่วยเพื่อนนะครับผม ในแต่ละดันมันก็ไม่มีอะไรมากครับสมุดเล่มแรกก็จะเป็นดันแรกครับนี่ก็คือดันนี้ครับ สมุดเล่มที่2มันก็จะเปลี่ยนดันไปเรื่อยครับ ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ดันเห็ด นะครับสมุดเล่มที่3ครับก็เหมือนเดิมครับเด็กนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วเนี่ยเล่มต่อไปก็ ดูครับ เลเวล60ครับเราก็ถึงจะลงได้นะครับแหมด็อปเปล นะครับผมกิฟเฟนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มายาครับเนี่ย แล้วก็โอซิลิสครับเรื่อยๆไปนะครับแต่ dungeon พวกนี้จำไว้ว่ารับของได้แค่ครั้งเดียวคุณจะลงกี่ครั้งก็ได้นะครับแต่ว่าลงไปช่วยเพื่อนก็ได้นะครับ ตามนั้นครับเช่นเดียวกรณีเดียวกันกับ ไอ้เจ้าเฮลเฮมเลยนะครับผมรับของได้แค่วันละ2ครั้งเท่านั้นนะครับที่เหลือคุณจะลงไปช่วยใครกี่รอบก็ได้ครับก็ตามนั้นครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวย่อนะครับผมพวกตัวย่อต่างๆนะครับ dungeon ต่างๆหวังว่าคุณจะเล่นได้แล้วนะครับผมยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วก็อย่าลืมครับถ้าใครจะเติมเกมนะครับต้อง ZGOTH เท่านั้นนะครับ กดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะจ๊ะบ๊ายบายครับจุ๊บๆขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า